โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว MotoRival นะครับตอนนี้เนี่ยอยู่กับผมแอดมินจอห์น MotoRival อีกเช่นเคยแล้วก็ตอนนี้ครับเราได้มาอยู่ที่การทดสอบรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่นะครับของทาง Honda ในธีมเอ่อ Under Wrap นะครับซึ่งเราจะขอพูดแบบสั้นๆแล้วกันนะครับเพราะว่ามีเวลาในการถ่ายแค่ ห้า นาทียังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็สำหรับตัวรถที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เนี่ยจริงๆก็แทบไม่ต้องเดาอะเนาะนะครับคือเขายังไม่ได้บอกแหละว่าว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรกันแน่นะครับแต่เห็นมันก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันน่าจะเป็น PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ใช้คำว่าน่าจะละกันนะครับเพราะว่าเขายังไม่ให้ confirm เนาะแต่เป็นว่ามันก็คือ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ เอาเป็นว่ามันคือ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วกันนะนะครับซึ่ง ในเรื่องของหน้าตาเนี่ยจะขอยังไม่พูดถึงแล้วกันนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นกันแล้วตอนที่มันเปิดตัวที่ญี่ปุ่นแล้วก็ไอ้รถที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเขาคุมสติกเกอร์ไว้ทั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะมาพูดถึงก็คือในเรื่องของ performance เป็นหลักละกันนะครับหลักๆของตัวรถคันนี้เนี่ยจุดเด่นที่สุดของเขาก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ที่นะครับเขาก็ยังไม่ได้มีการ confirm เหมือนกันนะว่ามันเป็นความจุเท่าไหร่แต่ว่าที่แน่คือมันเป็น อี เอส พี Plus แน่ๆแล้วเปิดให้เห็นตรงนี้นะครับแล้วก็จากที่ผมลองขี่ดูก็อย่างที่รู้ๆกันเนาะว่ามันเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่หมดจดนะครับใหม่หมดจดจริงๆซึ่งมันก็มีการเพิ่ม ซี ซี เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซี ซี แล้วก็จากที่ผมลองขี่ดูเนี่ยให้พูดกันตามตรงในเรื่องของแรงต้นมันอาจจะไม่ได้พุ่งเท่ากับตัวหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเพราะว่าต้องทำความเข้าใจกันว่าตัวนี้มันเป็นเครื่องยนต์ที่ลดช่วงชักลงแต่ไปเพิ่มขนาดลูกสูบไว้ใหญ่ขึ้นทำให้ จุดเด่นของมันจริงๆก็คือย่านกำลังช่วงรอบกลางนะครับเท่าที่สัมผัสได้ในตอนนี้บิดแป๊บเดียวแปดสิบละเร็วมากนะครับแต่ว่าในเรื่องของแรงปลายด้วยสถานที่ที่ค่อนข้างจำกัดทำให้มันไม่สามารถดูได้ว่าปลายจะไหลเท่าไหร่เอาไว้รอรถเปิดตัวจริงๆอ่ะเดี๋ยวจะมาพูดอีกทีนะครับ นอกนั้นเนี่ยก็มีในเรื่องของเนี่ยเห็นไหมท่อไอเสียก็ใหม่ด้วยนะครับเขาบอกว่ามันอั้นน้อยลงนะแล้วก็หม้อกรองอากาศก็ใหญ่ขึ้นลิ้นเร่งก็ใหญ่ขึ้นอันนี้คือในส่วนของเครื่องยนต์นะครับสรุปง่ายก็คือต้นเนี่ย เอ่ออาจจะไม่ได้โดดเท่าตัวเก่าแต่ว่ากลางเนี่ยมาแน่นอนครับกลางมาแน่นอนแล้วก็ทีนี้เนี่ยลืมบอกว่าวันนี้ที่ได้ลองเนี่ยมีตัว อี วี ด้วยนะครับซึ่งตัว พี เอช อี วี นะ พี เอช อี วี ที่มันเป็นตัวตายตัวแทนใหม่ของ Hybrid จากเท่าที่ผมได้ลองคิดว่ามันน่าจะเป็นเครื่องหนึ่งสองห้า นะครับเป็นสเปคเดียวกับญี่ปุ่นเลยนะครับหนึ่งสองห้าก็ performance ก็อาจจะพุ่งน้อยกว่า Hybrid ตัวเก่าแต่ว่ามันจะเด่นในเรื่องของประหยัดซึ่งเดี๋ยวเราก็คงต้องมาลองใช้งาน จี ที ทีนี้อ่ะเครื่องยนต์ข้ามไปแล้วนะครับมาพูดถึงเรื่องของท่านั่งบ้างจากที่ผมได้ลองท่านั่งเนี่ยรู้สึกว่ามันสบายกว่าเดิมนะโดยเฉพาะเรื่องของ floorboard ที่มันยาวขึ้นนะครับแล้วก็เบาะนั่งเนี่ยเอ่อจริงๆอ่ะดีไซน์ก็ไม่ค่อยจะต่างจากเดิมเท่าไหร่หรอกนะครับแค่ว่าเนี่ยมันจะมีความพรีเมียมนิดหน่อยก็คือเนี่ยเบาะเขาจะให้เป็นเอ่อดำน้ำตาลนะครับไม่รู้ว่าจะมีในทุกสีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีแล้วก็เรื่องของ หน้าจอมาตรวัดเนี่ยมันก็เปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับเนี่ยหน้าจอมาตรวัดก็เปลี่ยนใหม่ด้วยเดี๋ยวลองเปิดดูแป๊บนึง เนี่ยเห็นไหมหน้าจอมาตรวัดก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ซึ่งมันจะดูดูกว้างขึ้นนิดนึง แล้วก็ดูเห็นรายละเอียดได้ชัดขึ้น แล้วก็เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับ ก็คือเขามี traction control มาให้ด้วยนะครับ traction control เนี่ยก็คือจริงๆเขาเรียกว่า Honda Selectable Torque Control เนาะซึ่งถ้าที่ผมลองขี่ดูมันก็ทำงานเนียนทำงานเนียนมากนะครับ เนียนมากแล้วก็บิดไปสัก ห้า หรือ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะมันก็เริ่มทำงานแล้ว ก็ถือว่าเป็น traction ที่ทำงานค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมี disc หน้าใช่ไหมปกติอะ PCX อ่ะจะมี disc หน้าอย่างเดียวนะเห็นไหม disc หน้าอย่างเดียว แต่ทีนี้นี่ให้ดูเขามีเซ็นเซอร์ เอ บี เอส มาให้ด้วยนะครับ แต่ว่า เอ บี เอส ตัวนี้เนี่ยจะทำงานเฉพาะล้อหน้า ซึ่งเท่าที่ลองดูนะครับ เป็น เอ บี เอส ที่ทำงานค่อนข้างเนียนเลยนะครับ ไม่มีดีดสู้มือขึ้นเท่าไหร่ แต่ว่าเสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไว้ให้ดูคลิปอีกที แล้วก็ที่พิเศษกว่าก็คือเอ่อตัวนี้เนี่ยนี่นี่นี่อ่ะดูนะครับนี่เขามี disc หลังมาให้ด้วยนะครับ ซึ่ง disc หลังเนี่ยก็จะคล้ายกับตัว เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นแหละ แต่ว่ายังไม่มี เอ บี เอส มาให้นะครับ แต่ก็ถือว่าทำงานดีนะครับ ไม่ได้ล็อกง่ายๆนะ ถ้าเพื่อนๆแบบไม่กำจนมิดเนาะนะครับ อีกจุดสุดท้ายที่จะให้พูดตรงนี้ก็คือเรื่องของยาง ยางเนี่ยมันอาจจะเป็นลายเดิม คือมิชลินลายเดิม แต่ว่ามันก็เป็นยางที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นไซส์ หนึ่งร้อยสามสิบ แล้ว แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไซส์ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ถือว่าใหญ่ขึ้นนะ แล้วก็ถึงจะบอกว่าหน้ายางใหญ่ขึ้นแต่การพลิกเลี้ยวเนี่ยดีกว่าเดิมนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างก็คือเรื่องของโช้คหลังที่จะค่อนข้างยุบตัวได้ได้ดีกว่าเดิมนะครับ คือมีช่วงยุบเยอะขึ้นนะ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยมันจะครบ ห้า นาทีแล้วนะครับ มีเวลาแค่นี้เนาะ ไว้เดี๋ยวเราทางทีมงาน MotoRival เนี่ยน่าจะได้รถมารีวิวจริงในเร็วๆนี้แหละนะครับ ก็รอให้เขาเปิดตัวจริงก่อนนะครับ เดี๋ยวน่าจะมีให้เห็นวันที่ เจ็ด นี้ ยังไงก็รอชมกันต่อไปละกัน แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ใน YouTube Channel MotoRival ด้วยนะครับ แล้วก็ไปกด Following กด See First เอ่อแฟนเพจ Facebook MotoRival ให้ด้วย ตอนนี้แอดมินจอนน่าจะต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ